สวัสดีครับ ผมซับครับจากเพจทวีทรัพย์รับเหมาก่อสร้างเชียงรายครับ เนื่องจากตอนนี้นะฮะจังหวัดเชียงรายของเราเนี่ยยังคงมีผู้ติดเชื้อโควิดอยู่นะฮะซึ่งมีหลายท่านที่ได้รับความเดือดร้อนนะฮะไม่ว่าจะเป็นการ ถูกกักตัวนะครับ การถูกปิดหมู่บ้านหรือว่าการตกงาน แล้วก็ยังมีอีกมากมายนะครับ ซึ่งทางเพจของเรานะฮะเล็งเห็นปัญหาตัวนี้นะฮะก็เลย มีความคิดว่าอยากจะช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องนะฮะที่ได้รับผลกระทบ โดยการทำกล่องปันสุขขึ้นมานะฮะ กล่องปันสุขตัวนี้นะครับใน1กล่องก็จะประกอบด้วยนะครับข้าวสารนะครับ มีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปครับ มี หน้ากากอนามัยแล้วก็มีสเปรย์แอลกอฮอล์นะฮะใน1ชุด กล่องปันสุขตัวนี้นะฮะผมจะทำขึ้นมาจำนวน500กล่องนะฮะผมจะแจกให้พี่น้องที่อยู่ในจังหวัดเชียงรายนะครับส่วนพี่น้องจังหวัดอื่นนี้ต้องขออภัยด้วยนะฮะผมทำมาเพื่อแจกพี่น้องจังหวัดเชียงรายนะครับ สำหรับการที่จะรับกล่องปันสุขเนี่ยนะฮะกล่องปันสุขนี่ผมต้องขอบอกก่อนว่า ผมจะส่งไปกับขนส่งเอกชนนะฮะคือท่านลงทะเบียนกับผมเนี่ยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะฮะการแจกตัวนี้นะฮะก็จะไม่ได้หวังผลอะไรนะฮะคือไม่มีเงื่อนไขอะไรครับแต่มีกติกาในการรับกล่องปันสุขอยู่นะฮะคือกติกาก็จะมีอยู่ว่าครับเมื่อท่านเห็นโพสต์นี้นะฮะเห็นคลิปนี้เพียงท่าน มาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะฮะเพียงท่านลงชื่อนามสกุลที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรให้ครบถ้วนชัดเจนถูกต้องสำหรับการขนส่งนะฮะ ผมก็จะมอบกล่องปันสุขตัวนี้นะฮะไปกับขนส่งเอกชน ไปมอบถึงหน้าบ้านท่านนะฮะผมขอไว้เลยนะฮะว่าให้ถูกต้องนะครับเพื่อที่จะได้รับกันทุกคนนะครับ สำหรับท่านที่ลงชื่อที่อยู่เบอร์โทรไม่ถูกต้องนะฮะผมขอเลื่อนให้กับผู้ที่ลงชื่ออันดับถัดไปนะครับ สำหรับใครที่ลงชื่อที่อยู่เบอร์โทรนะฮะถ้าเป็นไปได้ช่วยแอดมินไม่ให้เหนื่อยมากนะฮะเพราะว่า500กล่อง ผมขอให้ท่าน ลงชื่อเป็น ตัวหนังสือนะฮะหมายถึงว่าพิมพ์เข้ามา จะเป็นการดีครับดีกว่าที่จะลงเป็นรูปภาพนะครับ เมื่อท่านเห็นโพสต์นี้นะฮะใครก็ตามที่เห็นโพสต์นี้นะฮะผมรบกวนเลยนะฮะช่วยกันนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อการเข้าถึงของผู้ที่รับผลกระทบนะครับการกดไลค์กดแชร์ของท่านนะฮะมีส่วนสำคัญเป็นอย่างมากสำหรับผู้ที่เดือดร้อนนะครับ สุดท้ายนี้นะฮะผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นท่านที่กำลังท้อแท้รวมไปถึงท่านที่อาจจะติดเชื้อนะฮะหรือว่าอยู่ในการ กักตัวนะฮะขอให้ท่านมีความเข้มแข็งนะฮะเป็นกำลังใจให้ครับผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปโดยเร็วสำหรับท่านที่ใช้ชีวิตปกติก็ขอให้รักษาสุขภาพนะฮะเว้นระยะห่างผมหวังว่าเหตุการณ์นี้จะผ่านไปได้โดยเร็วนะฮะผมขอเป็นกำลังใจให้ครับจากทรัพย์นะครับเพจทวีทรัพย์รับเหมาก่อสร้างเชียงรายสวัสดีครับ